สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ EP นี้ค่ะยิ้มมาอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะพาคุณผู้ชมมาชมคอนโดในย่านเศรษฐกิจทำเลทองและอยู่ใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ใกล้ชายทะเลด้วยนะคะกับโครงการ The Gallery Condominium ค่ะซึ่งโครงการนี้อยู่ใกล้กับแหล่งเศรษฐกิจค่ะนะสามารถที่จะเดินทางไปยังชายหาดจอมเทียนเพียงแค่600 เมตรค่ะและยังอยู่ใกล้นะกับจุดชมวิวเขาพระตำหนักค่ะใกล้ตลาดน้ำ4ภาคนะคะอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลพัทยาบิ๊กซีเทสโก้โลตัสและร้านค้าร้านสะดวกซื้อมากมายเลยทีเดียวค่ะเรียกว่าที่นี่เนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะและภายในบริเวณโครงการค่ะเขามีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะสำหรับนะคะคอนโดที่นี่ค่ะเหมาะสำหรับนะคะเป็นที่อยู่อาศัยค่ะและก็สามารถที่จะใช้เป็นนะคะห้องสำหรับพักผ่อนได้เช่นกันค่ะกับห้องพักตากอากาศเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าภายในบริเวณห้องพักจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามยิ้มไปเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มก็มาอยู่ที่ห้องเลขที่ 516/60 ค่ะอยู่ที่อาคาร C ชั้น 6 ค่ะภายในห้องมีขนาดพื้นที่ 34.03 ตารางเมตรค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าภายในห้องนะคะจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามไปเลยค่ะ เข้ามาภายในบริเวณตัวห้องค่ะคุณผู้ชมทางด้านขวามือนะคะจะเป็นโซนครัวค่ะซึ่งเขาได้ built-in ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานค่ะเตาไฟฟ้ามีตู้เย็นให้ด้วยนะคะพร้อมกับชั้นเก็บของแบบแขวนค่ะเรียกว่าเก็บของได้แบบเยอะจุใจเลยค่ะถัดมานะคะมีบาร์ค่ะสำหรับ2ที่นั่งเอาไว้รับประทานอาหารหรือว่าจะเป็นบาร์สำหรับเครื่องดื่มก็ได้พร้อมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยและทางฝั่งซ้ายมือนะคะจะเป็นห้องน้ำค่ะมีการแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์แบบครบครันค่ะ ถัดเข้ามาภายในตัวห้องค่ะจะเป็นมุมสำหรับห้องนั่งเล่นนะคะซึ่งเขามีโซฟาและโต๊ะกลางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเรียกว่าคอนโดห้องนี้เนี่ยเป็นคอนโดพร้อมอยู่นะคะและบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะยังมีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะเชื่อมต่อไปยังระเบียงนะคะซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะนั่งดื่มกาแฟนะคะแล้วก็เปิดรับลมระบายอากาศรวมถึงชมวิวนะคะเพราะว่ามุมห้องนี้เนี่ยสามารถมองเห็นนะชายทะเลด้วยค่ะ ซึ่งพื้นที่ถัดมานะคะจะเป็นมุมของห้องนอนค่ะซึ่งทางโครงการค่ะเขาก็ได้มีเตียงนอนนะคะขนาด 6 ฟุตพร้อมฟูกค่ะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรวมถึงตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งค่ะแบบ built-in พร้อมอยู่ด้วยภายในบริเวณห้องนอนค่ะมีหน้าต่างนะคะกระจกนะบานสไลด์ค่ะที่ให้คุณผู้ชมสามารถที่จะเปิดรับลมชมวิวธรรมชาติบริเวณด้านนอกค่ะ
การเดินทางไปยังเดอะแกลลอรี่ คอนโดมิเนียม เริ่มต้นบนถนนสุขุมวิท จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเทพประสิทธิ์ ขับตรงไป 3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับต่อไปอีก 1.1 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านขวามือ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่กำลังมองหาคอนโดมิเนียมที่อยู่ในแหล่งชุมชนและอยู่ในย่านเศรษฐกิจเรียกว่าที่นี่ทำเลทองเลยนะคะกับเดอะแกลเลอรี่คอนโดมิเนียมค่ะท่านไหนที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากจะเป็นเจ้าของคอนโดห้องนี้สามารถติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้ทั้ง2ช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะเรายังมีบริการให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะนอกจากที่นี่แล้วนะคะยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายที่เลยค่ะที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันค่ะทั้งในเขตกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้วยิ้มขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ